ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามพวกคุณทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ ก็ เป็นการมาพูดคุยกันนะครับ สไตล์เกษตรตามใจนะครับท่านผู้ชม ก็ มาเรื่องการนาข้าวกันนี่แหละนะครับท่านผู้ชม ที่ผมจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม การทำนาปีเนี้ยนะครับ มันจะไม่เหมือนนาปังนะครับ อยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับ มันดีคือ ข้าวเขาเจริญเติบโตดีนะครับ เนื่องจากอากาศปกตินะครับ อากาศเขาไม่ร้อน นะครับ อากาศเขาไม่ร้อน และอากาศเขาก็ไม่หนาวไม่เย็นนะครับ แต่ทีนี้ มันจะแตกต่างกัน ทีนี้ผมจะมาพูดถึงว่ามันแตกต่างกันคือ มันจะมีข้อเสียอยู่นะครับ มันจะมีข้อเสียอยู่ คือสภาพดินฟ้าอากาศเนี้ยนะครับท่านผู้ชมหน้าฝน เนี่ยฤดูฝนเนี่ยฤดูนาปีเนี่ยนะครับ อากาศท้องฟ้าส่วนมากเขาจะปิดนะครับ เขาจะปิดนี่ผมก็ให้ดูกันก่อนนะครับ ดูกัน นะครับ ท้องฟ้าปิดหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ที่ผมให้ท่านผู้ดูผู้ชมมาดูเนี่ยนะครับ ก็เป็นเวลา 11 โมงละนะครับ 11 โมงละ แล้วถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูเนี่ยนะครับฤดูนาปีเนี่ยนะครับ ท้องฟ้าเขาจะปิดเขาจะไม่ค่อยเปิดเหมือน ฤดูกาลอื่นนะครับ แล้วเพราะฉะนั้น ท้องฟ้าปิดเนี่ย แล้วมาบวก กับที่นาข้าวเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชม มันมีความชื้นเยอะนะครับฤดูนาปีเนี่ยมันมีความชื้นเยอะ เพราะฉะนั้นมันย่อมให้เกิดเชื้อรานะครับ การเป็นเชื้อราเนี่ย เยอะนะครับ กว่าฤดู ต่างๆนะครับ กว่าฤดูหนาว กว่าฤดูร้อนนะครับ ซึ่งมันมีความชื้นเยอะเนี่ยมันจะไปเจอปัญหากับพวกเชื้อรานะครับ จะเป็นเชื้อราก่อน ข้าวออกก็ดีนะครับนี่ก็อย่างนี้นะครับ ก็เป็นโรคใบไหม้หรือขอบใบแห้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนี่ผมก็ให้ดู นะครับ ซึ่งมันทำให้เกิดเป็นเชื้อราง่ายนะครับ เป็นเชื้อราง่ายกว่าปกตินะครับ กว่าปกติ แล้วเพราะฉะนั้น ที่บางคนเนี่ยนะครับ ก็ส่วนมากก็คือการป้องกันกันเยอะเลยนะครับสำหรับนาปีเนี่ยนะครับ ก็คือการป้องกันคือป้องกันการเชื้อรานะครับ แล้วยิ่งเข้าออกอยู่อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ นี่ผมให้ดูนะครับ ยิ่งเข้าออกอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้ ผลผลิตเราตกต่ำนะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยนะครับ ผมเท่าที่ผมทำนามาเนี่ยท่านผู้ชม ผมจะ แทบไม่ได้ฉีดเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ฉีดเลย เรื่อง นี่ผมมาให้ดูเรื่องฉีดยา กันเชื้อรานะครับกันเชื้อรา นี่นะครับ นี่เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็มีตัวแมงนี่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ ถ้าเขาเรียกภาษานี่ส่วนใหญ่แล้วตัวเนี้ย เขาจะเรียกว่าแมงแคงนะครับเนี่ย นะบินไปละนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่แมลงทำให้ ข้าวลีบนะครับ ทีนี้กลับมา เพราะ ก็เหมือนที่ผมพูดนะครับ เหมือนหลายคลิปวิดีโอ เพราะผมไม่เน้นการฉีดนะครับ ไม่ได้เน้นการฉีด ค่าการเสียหายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ผมไม่ได้เน้นการฉีด แต่ทีเนี้ยหลายคนฉีดนะครับ ก็คือการป้องกัน และคือการรักษานะครับที่ไม่ให้ข้าวเกิดเชื้อรานะครับ ก็เป็นการดีนะครับ เป็นการดีผมเห็นด้วยนะครับ แต่ผมนี่ ก็เหมือนที่ผมพูดผมไม่ได้ยึดเรื่องการฉีดนะครับ แต่ทีนี้การฉีดเนี่ยท่านผู้ชมผมอยากจะมาแนะนำนะครับ ผมจะมาแนะนำ โดยไม่ใช้สารเคมีนะครับ โดยใช้ แบบเชื้อรากำจัดเชื้อรานะครับ กำจัดเชื้อรา แล้วผมคิดว่า มันได้ผลมากที่สุดนะครับ ได้ดี ได้ประโยชน์มากกว่า สารเคมีนะครับ ที่ผมจะให้ดูเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันมีประสิทธิภาพ มากกว่าสารเคมี ผมให้เลยว่าถ้าใช้สารเคมีเนี่ย ผมให้ไป100%เนี่ยผมให้ไปแค่ 50%นะครับ ถ้าตัวที่ผมจะแนะนำกับท่านผู้ชมเนี่ย ผมให้ไปเลยไม่ต่ำ 80%นะครับ ไม่ต่ำ 80% 80 ถึง 90%เลยนะครับ ที่ใช้ เชื้อรากำจัดเชื้อรานะครับ แล้วมันคือตัวไหนนะครับท่านผู้ชมนี่ผมมาให้ดูนะครับ ผมมาให้ดู ผมแนะนำใช้ตัวนี้นะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มา บางท่านบางคนก็คงจะมีข้อมูลแล้ว แล้วก็คงจะเห็นละนะครับ คงจะเห็น ก็คนใช้กันเยอะนะครับ คนใช้กันเยอะ ถ้าท่านใดยังไม่เคยได้เห็นยังไม่เคยได้รู้ข้อมูลเนี้ยนะครับ ก็ลองให้พิมพ์เข้าไปคำว่า เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ในช่อง YouTube นี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นมา คนใช้กันเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่านาข้าวหรือไม้ยืนต้นพืชผักนะครับ แล้วทำไมผมต้องพูดว่าตัวเนี้ยนะครับ ถึงมันมีประสิทธิภาพเหนือกว่าสารเคมีนะครับ แต่เชื้อราตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับท่านผู้ชม มันสิ่งมีชีวิต แล้วที่เขาอยู่ในถุงอย่างเงี้ยนะครับ คือเขาน็อกเข้ามาไว้นะครับน็อกมาไว้ น็อกมาไว้มาอยู่ในถุงนะครับ มาอยู่ในถุงแล้วที่เราเอาไปฉีดเนี่ยจะเอาไปแช่น้ำก่อนนี่จะดีมากที่สุดนะครับ เอาไปแช่น้ำไว้สัก2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยไปฉีดเนี่ยนะครับ หรือเราจะไปฉีดโดยไม่แช่น้ำก็ได้นะครับ ไม่แช่น้ำก็ได้ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตมันย่อมดีกว่านะครับ แต่สารเคมีเนี่ยมันไม่มีชีวิตฉีดแค่ไหนมันอยู่แค่นั้นนะครับ มันอยู่แค่นั้นนะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาจะเจริญเติบโตได้ในเมื่อสิ่งมีชีวิตนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันดีกว่าสารเคมีนะครับ มันดีกว่าสารเคมี ถึง 80 ถึง 90% เลยนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ เขาย่อมเจริญเติบโตได้ เขาขยายตัวได้นะครับ แล้วยิ่งเป็นฤดูฝนอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม ตัวเนี้ยข้อดีนะครับ ข้อดีคือเขาชอบความชื้นนะครับ เขาไม่ชอบอากาศร้อนนะครับ เขาไม่ชอบอากาศร้อน แม้แต่ฝนตกมาเนี่ยเราฉีดไปเนี่ย แม้เขาจะเซาะล้างลงไป เขาก็อยู่ตามลำต้นอยู่ตามซอกใบตามกาบใบของเขานะครับ ตัวเนี้ย แต่ถ้าเป็นสารเคมีเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้ผลนะครับ ยิ่งไปเจอฝนล้างลงไปเนี่ยบางทีก็ไหลลงไปถึงล่างถึงดินเลยนะครับ แต่ถ้าตัวเนี้ยลงไปถึงดิน เขาก็สามารถรักษาหางดินได้นะครับ รักษาหางดินได้นะครับ เชื้อไฟทอปธอร่าอะไรต่างๆ เชื้อราในดินเนี่ยนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เขาก็ไปเจริญเติบโตอยู่ในดินได้นะครับ ผมถึงมาแนะนำตัวนี้นะครับ ใช้แล้วปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยด้วยนะครับ ใช้แล้วปลอดภัย แล้วมันไม่อันตรายเหมือนสารเคมีนะครับ มันเหมือนสารเคมีทั้งนั้นนะครับ การใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ คือเชื้อรากำจัดเชื้อรานะครับ ได้แค่ทุกชนิดนะครับท่านผู้ชม ให้ลองไปหาดูข้อมูลก่อนนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดให้ดูข้อมูลก่อน ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ ให้ดูข้อมูลก่อนนะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาตัวเนี้ยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย เขาค้นพบมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 นะครับ มันงานวิจัยเขาเริ่มออกมาแล้วเขาค้นพบออกมาเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วผมก็ไปอบรมเรื่องนี้โดยตรงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรื่องเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยโดยตรงเลยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมเคยไปมา เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2543 นะครับ ประมาณเนี้ยที่ผมขึ้นไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องไตรโคเดอร์มานะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมผ่านการอบรมมาแล้ว ความรู้ผมก็ย่อมมีมากพอสมควรนะครับ ผมถึงมาแนะนำให้ท่านผู้ชมมาใช้ตัวนี้นะครับ มันมีข้อดีนะครับ มีข้อดี ถ้าเราไปใช้เนี่ยใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลยก็ได้นะครับ ยิ่งดีเลยนะครับ แล้วเราไปฉีดยาแล้วเราไปใช้หว่านลงตรงกลางนาเลยเนี่ยรักษาโรคได้เลยนะครับ ก็การเชื้อราการอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมในเมื่อความจำเป็นนะครับ ที่ท่านผู้ชมจะฉีดเนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้ฉีดอย่างนี้นะครับ ให้ใช้ตัวนี้ มันใช้ได้เลยทุกระยะนะครับทุกระยะพืชนะครับ แต่ว่าถ้าท่านจะไปฉีดตอนข้าวออกดอกเกสรได้ไหมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่กลัวเกสรร่วงมันก็ฉีดได้เลยนะครับ เพราะมันไม่มีผลอะไรมันไม่มีผลอะไรให้ไปทำให้กระดอกข้าวเรานะครับ นอกจากดอกข้าวเราจะร่วงแค่นั้น เกสรจะร่วงแค่นั้นนะครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับว่ามันจะเป็นยาร้อนยาเย็น อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับ แตกต่างกันกับสารเคมีอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ อันนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ใช้แล้วได้ผล แล้วตัวเนี้ยนะครับ ฉีดแล้วเขาอยู่ได้นานกว่าสารเคมี อันนี้ความคิดเห็นของผมนะครับ ความคิดเห็นของผม อยู่ด้วยสารเคมี เพราะก็เหมือนที่ผมได้พูดแล้วว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ คือเชื้อราไตรโคเดอร์มากำจัดเชื้อรา เชื้อรากำจัดเชื้อรานะครับ แต่มันบางทีเนี่ยนะครับ บางทีบางคนเนี่ยถ้าเอาจะไปเปรียบเทียบกับสารเคมีเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยอัตราใช้ค่อนข้างจะใช้เยอะนะครับ ใช้เยอะ อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยก็200 กรัมขึ้นนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตร 25 ลิตรนะครับ อย่างน้อยนะครับ แต่ฉีดแล้วก็เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ เขามีชีวิต เขาย่อมขยายตัวได้นะครับ แต่ความได้ผลเนี่ยก็เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นแล้วว่า ค่อนข้างจะได้ผลผมให้ 80-90% เลยนะครับ กับตัวนี้ แต่ทีนี้บางคนอาจจะไปใช้และ อาจจะข้อสงสัยว่า เอาไปฉีดร่วมกับฮอร์โมนได้ไหมเอาไปฉีดกับ สารเคมีได้ไหมนะครับ อันนี้ผมต้องย้ำว่า มันสิ่งมีชีวิตเนี่ยถ้าท่านต้องการให้ได้ ประโยชน์สูงสุดท่านผู้ชมไม่ควรไปใช้ ร่วมกับสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ควรไปใช้กับสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ แม้แต่สารจับใบเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าสารจับใบเนี่ย มันมาจากอะไรนะครับ คือสารตั้งต้นที่เขาผลิตเอาออกมาจับใบเนี่ย ผมก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาผลิตมาจากไหนจากอะไรคือตั้งต้นออกมาเป็นสารจับใบนะครับ ถ้าท่านผู้ชม อยากได้คุณภาพเต็มร้อยนะครับเต็มร้อย ท่านผู้ชมอย่าไม่ควรผสมใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ควรผสมใดๆทั้งสิ้นให้ฉีดตัวนี้เพียวๆนะครับ ถ้าท่านต้องการเอาคุณภาพเต็มร้อยผมต้องย้ำให้ฉีดตัวนี้ตัวเดียวเพียวๆนะครับ ให้ฉีดเพียวๆเลยอันนี้ได้ผลแน่นอนนะครับ ได้ผลแน่นอน ที่ผมเคยใช้และทดลองมานะครับ แต่ อันตัวเนี้ยผมเองไม่มั่นใจนะครับท่านผู้ชมในเมื่อเขานอกมาใส่ถุงไว้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์การเชื้อราเนี้ย มันคุณภาพมีเท่าไหร่แล้วส่วนที่อยู่ในถุง ที่เขานอกมาเนี้ยมันมีอะไรมั่งนะครับเพราะที่ผมสังเกตมาเนี้ยนะครับ ในถุงเนี้ยนะครับ เขาคงจะ ขยายเชื้อมาจากข้าวนะครับพอผมเห็นขาวๆผมเห็น ขาวๆอยู่มันคือข้าวนะครับ แล้วกับอีกวิธีการที่เขา ทำมาให้มันละเอียดอย่างเงี้ยแล้วลงมา บรรจุในถุงอย่างเงี้ยนะครับผมไม่รู้ขั้นตอนว่าเขาทำมาอย่างไรนะครับ แต่เท่าที่ผมทำมาแล้วเท่าที่ผมทำได้ผลเนี่ยนะครับ คือผม มาขยายพันธุ์เองนะครับ มาขยายเชื้อเองนะครับ คือเป็นเชื้อสดเลยนะครับ คือที่ผมเอามาเนี่ยผมไป ขอเชื้อมาจาก เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเลยแล้วมาขยายต่อออกมาอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ได้เอา เชื้อแห้งอย่างนี้มาใช้นะครับแต่ที่ผมเอามาใช้เนี่ย ผมลองทดลองดูเอามาใช้กับ พืชผักดูนะครับ แต่ที่ผมมาฉีดนาข้าวเนี่ย เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นละผมแทบจะไม่ฉีดเพราะผมไม่ได้ ยึดถือเรื่องการฉีดใดๆทั้งสิ้นนะครับในกรณีไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ก็อยากจะมาแนะนำกับท่านผู้ชมนะครับ ว่าที่ท่านผู้ชมใช้แล้วผมคิดว่ามันจะได้ประโยชน์กว่าสารเคมีนะครับก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็เผื่อว่าจะไปดลใจ สักท่านสักคนหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยนะครับที่ผมเอามาพูดกับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับต้องให้ไปดูข้อมูลนะครับไปดูข้อมูล ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมจะเป็นจริงเหมือนที่ผมพูดหรือไม่นะครับ ก่อนจะทำหรือจะตัดสินใจจะทำอะไรเนี่ยต้องให้มีข้อมูลนะครับอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆนะครับอันนี้ ในที่ผมมาแนะนำกับท่านผู้ชมนะครับ เผื่อว่าท่านผู้ชมเห็นด้วยก็ นำไปปฏิบัตินำ ไปใช้นะครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ผมลืมไปนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมลืมไป ว่าบางทีกรณีที่อยู่ต่างอำเภอหรืออยู่อะไรเนี่ยอยู่ไกลๆเนี่ยนะครับ ถ้าท่านอยากจะ ขยายเชื้อไปใช้เองเนี่ยนะครับดีเลยนะครับผมเห็นดีด้วยดีเลยดีมากๆนะครับดีมาก คือการประหยัดต้นทุนเลยนะครับเราใช้ต้นทุน ไม่กี่บาทนะครับ ถ้าสมมติว่าในกรณีเรามี วัสดุอยู่แล้วบางอย่างนะครับอย่างเช่นข้าวอย่างเงี้ยนะครับถ้าข้าวเนี่ยต้องเป็นข้าวพื้นแข็งนะครับข้าวพื้นแข็ง ที่ มีที่อยากจะขยายพันธุ์เนี่ยนะครับ หรืออยากจะมาขยายเชื้อ ไตรโคเดอร์มาเนี่ยดีเลยนะครับถ้าเราผลิตเองเราขยายเองเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เราจะใช้ต้นทุน ไม่กี่บาทนะครับอย่างเก่งก็100-200นะครับยิ่งทำนาเยอะเนี่ยนะครับผมเห็นด้วยมากๆเลยนะครับ ผมเห็นด้วยมากๆเลยนะครับ แต่ทีนี้กรณี ต้องการอยากจะขยายเชื้อเองแต่เราไม่มีหัวเชื้อหรือเราอยู่ไกลนะครับอยู่ไกล จากอำเภออยู่ตำบลเนี่ยจะ แต่บาง อำเภอเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับอาจจะไม่มีเชื้อขยายให้นะครับ แต่ทีนี้ผมแนะนำอย่างนี้นะครับผมเห็นใน ในของ Lazada เนี่ยนะครับ พิมพ์คำว่าหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ผมเห็นอยู่ของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ มีขายอยู่นะครับ มีขายนะครับ เป็นขวดเล็กๆนะครับ ขวดนึง 100 กว่าบาทหรือไงเนี่ยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ขวดเล็กๆอย่างนั้นนะครับ ขยายได้ ขยายออกมาแล้ว เป็นน้ำหนักข้าวเนี่ยนะครับ เป็นหลายสิบโลเลยนะครับ ทำได้เป็นร้อยๆ 100 กว่าถุงเลยนะครับ ขวดเดียวนะครับ เพราะมันไม่ได้ใช้เยอะนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็จะได้ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับ มันมีหัวเชื้อขายอยู่นะครับ ของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ มันมีอยู่ ให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปดูนะครับ อันนี้ง่ายเลยนะครับ ถ้าท่านอยากทำนะครับ ผมเคยทำคลิปทำวิดีโอไว้คร่าวๆแล้วให้เข้าไปดูนะครับ ที่ต้นๆของช่องของผมนะครับ ที่ช่องของผมก็ให้เข้าไปดูนะครับ